กินคามือไปทีดิ <coughs> เฮ้ยกินแล้วนะพี่นนท์
ติดแล้วนั่นเลย ปิดแล้ว
เฮ้ยกินคามือเลยวะ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนั่นมันไปเกี่ยว
แล้วพี่ปลาอะไรนะ เฮ้ย อุ้ยเดอะมัง
พี่ปลาอะไร
กิน
อย่ายกอยู่อย่างนั้นจะยกขึ้นมา
กินแล้วไงนะ เออเฮ้ยกินไวจังวะ <laughs> ทำไมมันหนักจังวะ เดอะมังเอาเข้าแล้วครับนี่โอ้โหโยนไปเมื่อกี้เองยังไม่ปิดกล้องเลย เอากินคามือไปอีกทีโชว์ เก้งลงล่างเร็ว กินที่ถังเลย ครับลุ้นครับ
เก้งถวายไปอีกแล้ว ผมว่ามันดิ้น ติดอ่ะมันก็ดิ้น
โยนปุ๊บกินปั๊บเลยไง
นี่มันถึงดิ้นเลย ตัวคู่เลย
ลองดิ
ติดไหม
ได้วะ
ฮะ
ติดนะ
ติดไหม
ติดเลยติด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 ปลาอะไรวะ สังกวาด
จ้ามขอเยอะ
โอ้ยตัวสวยๆโหโยนแป๊บเดียว กินเลย
ถ่ายอยู่ไหมนะ
ถ่ายอยู่
เห็นพอดี
สังกวาดไซส์สวยๆครับ
ตัวนี้ ยกไง
เกี่ยวเหยื่อมันเลยทีนี้
แต่มันเงียบหน่อย